เฮ้ยไอ้คำสั่งหยุดยิงเนี่ยหรือคำสั่งไม่ยิงเนี่ยมึงเลิกสั่งกันสักทีได้ไหม ฮะ แล้วก็คุยกับตัวเหี้ยเนี่ยคุยยังไงก็ไม่เข้าใจคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่อง ฮะ ต่อให้มันยิงก่อนหรือเรายิงก่อนถึงเวลา CNN แม่งสึกรายงานว่าเราไปถล่มมันก่อน อ้าวถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยสู้เราบุกรบเปิดแม่งไปเลยไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องหยุด ถล่มแม่งให้ราบเรียบเป็นหน้า เป็นราบคาบไปเลย ฮะ บอกแล้วไง ต่อให้มันถล่มเราก่อนหรือว่าเราถล่มมันก่อนยังไงสื่อต่างประเทศบางสื่อแม่งก็บอกว่าเราไปถล่มมันก่อน น่าสงสารเป็นประเทศน่าสงสาร ประเทศกวนตีนแห่งชาติอะสิน่าสงสารอะไรล่ะ ไอ้พวกเขมรเนี่ย มันเปิดฉากรบใส่เรา และไอ้คำสั่งหยุดยิงนะมันเป็นคำสั่งที่มันมีมาตั้งแต่สมัยปี54เลิกสั่งกันได้แล้ว ทุกรัฐบาลเอื้อเขมรหมดมันจะเอื้อไปทำไมปัจจุบันนี้นะมันไม่มีโอกาสแล้วบ่อนตามแนวชายแดนนี้มันก็ไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วที่จะ เปิด ใครจะกล้าไป ฮะ ใครจะกล้าไปไดมอนด์เนี่ยนักพนันเสียชีวิตไปเท่าไหร่ เปิดปอยเปตไฟไหม้อ่ะแล้วเจ๊ๆต่างๆใครจะกล้าทำทัวร์อีกซบเซามาตั้งนานแล้วตอนนี้มีแต่สแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่กันเต็มบ่อนเสี่ยงต่อการถูกจับถูกลักพาตัว ที่เขมรเหมือนที่พนมเปญเหมือนกันบาเวตเหมือนกันใครจะกล้าไปคนดีๆที่ไหนจะกล้าไปเล่นคาสิโนเขมรอีกตอนเนี้ย น่ากลัวมันไม่เหมือนเมื่อ10 ปีก่อนแล้ว คำสั่งหยุดยิงเนี่ยทหารเราไม่ใช่เป้านิ่งนะ ทหารไทยเราเป็นคนมีชีวิตนะ ฮะไอ้พวกเหลือพวกไรพวกตัว ฮะตัว กินชาติกินแผ่นดินเนี่ยเลิกสั่งได้แล้วไอ้คำสั่งหยุดยิงเนี่ย สั่งกันมาตั้งแต่ปี54มึงยังไม่เลิกสั่งอีกเหรอมึงคิดว่าผลประโยชน์ของเขมรจะยังมีอยู่เหรอมันเป็นไม่ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยบ่อนมันเปิดไม่ได้ การค้าตามแนวชายแดนจะเอาการค้าอะไรมาประเทศมันเศรษฐกิจไม่ดี ฮะ ประชาชนมันจะมีเงินที่ไหนมาซื้อรถมือสองอีกรถขโมยจากเมืองไทยมือสองประชาชนมันจะมีปัญญามีโอกาสได้ซื้อไหมเล็กซัสคันละ500,000ฮะใหม่ๆคันละ500,000บ้านเราล้านกว่าหายไปไปโผล่เขมรมันจะมีปัญญาซื้อไหมมันก็ไม่มีปัญญา บุหรี่เถื่อนที่ขนมาจากเขมรเนี่ย มันเป็นบุหรี่ปลอม บุหรี่ก๊อป ก็รู้ๆอยู่ ฮะว่าบุหรี่เนี่ยมันโรงงานที่ทำก๊อปเนี่ยแถวเกาหลีเหนือมันก็มีโรงงานทำก๊อปแล้วเกาหลีเหนือกับเขมรเนี่ยมันมีข้อตกลงในการค้าขายกันมีแม้กระทั่งโปรแกรมเมอร์เกาหลีเหนืออยู่ในเขมร โปรแกรมเมอร์ชาติแรกที่เข้ามาในเขมรคือเกาหลี น่าจะเป็นเกาหลีเหนือแหละ โปรแกรมเมอร์แก๊งสแกมเมอร์แฮกเกอร์ เลิกได้แล้วคำสั่งหยุดยิงทหารไทยไม่ใช่เป้านิ่งทหารชั้นผู้น้อยทุกคนอยากจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียเขาอยากมีชีวิตไม่ใช่ว่าเสียชีวิตแล้วก็เอาเงินฟาดหัว เงินฟาดหัวเงินกว่าจะออกอีก แล้วก็ขอร้องสักทีเถอะไอ้พวกเฮงซวยที่บอกว่าบริจาคยุทธภัณฑ์เนี่ยจะจับประชาชนไทยติดคุก ฮะอีพวกพรรคที่มันชอบแซะลาวพรรคส้มเนี่ยทั้งอีช่ออีไออะไรพวกเนี้ย หรือพวกอาจารย์สุดโต่งทั้งหลายแหล่เนี่ยทนายเจ้ากูอะไรพวกเนี้ย เลิกสักทีเถอะเห็นไหมว่าเสื้อเกราะ save ชีวิตทหาร มันเป็นภัยความมั่นคงภัยคุกคามของเรา ฮะ สื่อต่างประเทศมันจะรายงานไงก็ช่างสื่อต่างประเทศช่างหัวพ่อหัวแม่มันเถอะ CNN มันจะรายงานไงก็ช่างแม่งมันเถอะ ให้เรารักษาอธิปไตยรักษาชาติของเราไปเถอะใครจะรายงานไงก็ตาม ทุกวันนี้เนี่ย คนไม่ได้โง่เขาเสพข่าวโซเชียลเราก็ทำเข้าไป ว่ามันโจมตีเราก่อนตลอดมันเป็นชาติที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็ไม่เคารพกติกาคนทั่วโลกเขารู้ซึ้งกันดีอยู่ ถึงเรานะ จะจัดฉากโจมตีมันหรือไม่โจมตีมันคนทั่วโลกก็เชียร์ไทยอยู่แล้ว มีแต่ผู้ใหญ่บ้านเรานี่แหละแม่งหยุดยิงหยุดยิงหยุดมาตั้งแต่ปี54ยันปีอะไรเนี่ยมรดกทางวัฒนธรรมคือบ่อนคาสิโนที่ทำร่วมกันเนี่ยวะผลประโยชน์ที่ได้ร่วมกันเนี่ยทุกอย่างเป็นอะไรที่เถื่อนๆแล้วเราเสียผลประโยชน์อย่างมากมายมีแต่ผลประโยชน์ที่แม่งตกลงดีลกันเองนั่นแหละ เลิกก็ทีเหอะ เงินทองก็มีกันเยอะแยะแล้ว หัดรักษาชาติรักแผ่นดินรักตชด.รักทหารไทย รักทหารพรานรักใครต่อใครบ้างเหอะแม่งไม่ใช่ว่ารักกินแต่แผ่นดินไทย